หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
อืม อร่อยครับ หวาน หมูกรอบดีดี ที่ดังก๊อบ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  มือสับบักหุ่ง สับด้วยฝักครับก็เป็นนี้อย่าง ฝักเสียงบักหุ่ง เส้นนี้ครับกินผู้เดียว เกลือมันมีบักพริก บักกระเทียมนะครับ บักเชอรี่หรือ บักขี้เกียจบ้านเฮาบักกอก มะนาว ผักกาดขาวมาแก้มน้ำ เดี๋ยวผักกาดขาวแล้ว สุดยอดมาเริ่มได้เลยครับ เอาใส่บักหุ่งจะหน่อย ใส่พริก พริกประมาณ สิบ สิบเม็ด พริกแหลกแล้ว ใช้มะกอกครับ กอกหน่อยใส่เปรี้ยว ใส่หลายครับใส่หลายมันดำเลย สมัยเด็กน้อยผมเก็บกินเล่นครับ ยังกิน เคี้ย มีแต่ว่าเขา มีดง่ายมือ บักเขือเขือ เชอรี่ฝรั่งเห็นปะ ฝรั่งเอิ้นบักเขือเคี่ยมา มะนาว ใส่เรื่องเป็นเปรี้ยงนะครับ มะนาวบ่ใส่หลายปานใดนะครับ บ่ค่อยมักเปรี้ยวปานใด บักเขือบ่สุก ผมมีดมามีดบ่ค่อยเข้า บด ครับ ต่อไปก็ ปลาร้านะครับ ปลาร้าผมก็บ่ค่อยนั่นปานใดดอกเป็นปลาร้าตำตำส้มครับ น้ำมะขาม เล็กน้อยหนึ่ง เป็นความนัว ผงใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายอีหลีเด้อนี่ผง นัวครับนัวแหน่ นัวระเบิดระเบ้อ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บตามะพร้าวแท้มา โชคนิรันดร์โฆษณาให้เพิ่นนำเลยนี่ โฆษณาต้องเข้าเลยครับ นี่แหละเพิ่มความนัว ดีนักแล ตำยากเนาะ ขูดยากแน่ นี่ได้ประมาณนี้ เขาให้เข้ากัน น้ำปลา น้ำปลาต้องน้ำปลาแท้นะครับ โฆษณาต้องเข้านะครับ น้อยหนึ่ง กำลังดี นะครับหยิบน้ำตาลครับ ของแท้แท้ว่า อันนี้ก็ เส้นมะหุงมะละกอคือมะหุง คนลาวเอิ้นบักหุ่ง คนไทยเอิ้นมะละกอ แต่ผมเอิ้นตำบักหุ่ง หุ่งปูนะครับปกติมากินตำปู ปลาร้า เดี๋ยวนี้ผมมีปู ครับครับครับ สุดยอด แซ่บครับ อืม แจ่ม อืม